ดิฉันแพทย์หญิงอินทิราสุขเพ็ญจักษุแพทย์ด้านจอประสาทตาและวุ้นตา วันนี้จะมาพูดคุยกับทุกท่านเรื่องเบาหวานขึ้นจอประสาทตา ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่สำคัญ และเป็นสาเหตุสำคัญของการสูญเสียการมองเห็นค่ะ เบาหวานขึ้นจอประสาทตาเป็นภาวะที่จอประสาทตาขาดเลือดมาเลี้ยง ส่งผลให้หลอดเลือดที่จอประสาทตาเนี่ยเกิดความเสียหาย และเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมาได้ ที่สำคัญคือจุดศูนย์กลางภาพชัดจอประสาทตาบวม อาจนำมาสู่จอประสาทตาหลุดลอกดึงรั้ง และนำไปสู่การสูญเสียการมองเห็นถึงขั้นตาบอดได้ พบได้บ่อยค่ะ ในระยะแรกๆนะคะ คนไข้จะไม่มีอาการค่ะ จนกระทั่งมาหาแพทย์มักจะสูญเสียการมองเห็นไปแล้ว นั่นคือหมายความว่าเบาหวานขึ้นจอประสาทตา มีความรุนแรงมากขึ้น จนกระทั่งคนไข้มีอาการตาพร่ามัวนะคะ หรือว่ามองเห็นลดลงจึงมาพบจักษุแพทย์ค่ะ เบาหวานขึ้นจอประสาทตาเป็นโรคที่ป้องกันได้ค่ะ ท่านใดก็ตามที่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน แนะนำว่าท่านจะต้องตรวจคัดกรองเบาหวานที่จอประสาทตาทันทีค่ะ เพื่อตรวจดูว่ามีเบาหวานขึ้นจอประสาทตาหรือยัง ถ้ายังไม่มีท่านสามารถป้องกันก่อนที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงตามมาได้ค่ะ การรักษาเนี่ยจะขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคค่ะ เบาหวานขึ้นจอประสาทตาเนี่ยมีหลายระยะนะคะ ถ้าเรามาพบตั้งแต่ระยะน้อยๆ ก็สามารถที่จะดูแลป้องกันได้ เพื่อไม่ให้โรคเนี่ยรุนแรงมากขึ้น แต่ท่านใดที่มาแล้วพบว่าความรุนแรงของโรคเนี่ยเป็นมากขึ้น ก็จะมีวิธีการรักษาที่จำเพาะเจาะจงต่อปัญหานั้นๆของคนไข้แต่ละบุคคลค่ะ ในระยะแรกนะคะ แนะนำว่าท่านใดที่มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวาน อยากให้คุมโรคประจำตัวของท่านให้ดีค่ะ รักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ พบอายุรแพทย์ และก็ตรวจคัดกรองจอประสาทตาอย่างน้อยปีละครั้งค่ะ แต่ถ้าพบว่ามีเบาหวานขึ้นจอประสาทตา ถ้ายังเป็นระยะน้อยๆ สามารถที่จะคุมร่างกายและสังเกตอาการก่อนไปได้นะคะ แต่ถ้าเป็นมากขึ้นมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ เช่น จุดศูนย์กลางภาพชัดจอประสาทตาบวม ปัจจุบันมียาฉีดเข้าน้ำวุ้นตาที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งจักษุแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านจอประสาทตาจะให้คำแนะนำในคนไข้แต่ละบุคคลค่ะ ส่วนโรคที่รุนแรงมากขึ้นเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น จอประสาทตาเป็นเบาหวานมากขึ้นนะคะ มีหลอดเลือดผิดปกติงอกที่จอประสาทตา การเลเซอร์ที่จอประสาทตาก็สามารถช่วยรักษาได้ และถ้าเป็นรุนแรงมากขึ้นจนกระทั่งเกิดภาวะแทรกซ้อน คือมีการดึงรั้งที่จอประสาทตา และทำให้จอประสาทตาหลุดลอก แบบนี้ต้องรักษาโดยการผ่าตัดรักษาจอประสาทตาและน้ำวุ้นตาค่ะ แนะนำให้ท่านตรวจสุขภาพตานะคะ คัดกรองเบาหวานขึ้นจอประสาทตาปีละครั้ง ถ้าเป็นตั้งแต่ระยะแรกๆ สามารถที่จะป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นได้ และป้องกันการสูญเสียการมองเห็นในระยะยาวได้ค่ะ และหากมีอาการผิดปกติ เช่นตาพร่ามัว เห็นจุดดำลอยไปลอยมา เห็นภาพบิดเบี้ยวนะคะ หรือการมองเห็นลดลง แนะนำว่าให้รีบพบจักษุแพทย์ด้านจอประสาทตาและน้ำวุ้นตาค่ะแนะนำว่าให้ท่านควบคุมโรคประจำตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ซึ่งมีกลุ่มโรคของ NCD อยู่ภายใต้การดูแลของอายุรแพทย์ที่ควบคุมโรคประจำตัวให้ท่าน อันที่2ก็คือแนะนำว่าให้ท่านตรวจสุขภาพตาประจำปีค่ะ ถ้าเป็นตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ระยะแรกๆก็สามารถป้องกันความรุนแรงหรือภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นตามมาได้ อย่างที่3ค่ะ คือท่านดูแลสุขภาพของท่านเองนะคะ ให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ งดการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาสุขภาพดวงตานะคะ ตอนนี้ค่ะ โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพ มีจักษุแพทย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางครบทุกด้าน พร้อมที่จะดูแลรักษาให้กับทุกท่านที่มีปัญหาสุขภาพดวงตาในทุกเพศและทุกวัย ดวงตาคือหน้าต่างของชีวิต เป็นหน้าต่างสู่โอกาสใหม่ๆในชีวิต งั้นถนอมดวงตาคู่นี้ให้อยู่กับท่านไปตราบนานเท่านานค่ะ